สะดวกสบายง่ายนะครับไม่ต้องกลับไข่นะครับแค่วางลงไปนะครับก็รอแค่นั้นเองนะครับมันก็ฟักได้ดี นะครับผมก็ช่วยประหยัดงบในการที่เราต้องมาเสีย กับค่ามอเตอร์กับค่าการกลับไข่อัตโนมัติมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับฟักได้ดีแน่นอนนะครับผมมายืนยันนะครับผม สงสัยได้สมาชิกใหม่นะครับนี่คือตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มนะครับดูว่า ไม่มีอะไรเลยนะครับอยู่บนฝานะครับ มาดูกันสิ นะครับ นี่ครับสมาชิกใหม่ของเรานะครับผม นี่ระบบนี้คือไม่ต้องกลับไข่นะครับไม่ต้องกลับไข่เลยฟักดีนะครับ ก็ออกดีมาก เนี่ยเปลือกไข่ อ๋อแข็งแรงแข็งแรงครับ นี่แล้วนี่ก็ กำลังเจาะนะครับ นี่ก็กำลังเจาะนะครับ อันนี้ลูกไก่พันไข่นะครับผมลูกไก่พันไข่ นะครับออกมาการซื้อแบบนี้เราจะได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับการซื้อครับผม
พ่อแม่มันฟัก
พอมันฟักออกมาแล้วครับสิ่งจำเป็นนะครับสิ่งจำเป็นที่ต้องรีบทำแล้วก็จัดการเลยก็คือการเอาเปลือกไข่มันออกนะครับ นี่นะครับเปลือกไข่นะครับดูนะครับดูความสมบูรณ์นะครับดูความสมบูรณ์นะครับเปลือกไข่ นะครับดูนะครับผม เนี่ยคือ ไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับผมอันนี้คือแค่วางไว้เฉยๆมันก็ฟัก นะครับ นะครับมีคราบเมือกนิดนึงนะครับ เนี่ยสิ่งที่ต้องรีบทำก็คือการเคลียร์พื้นที่นะครับการเคลียร์การจัดการเปลือกไข่ให้มันออกนะครับถ้าเกิดว่ามันมีรก มีอะไรติดที่ไข่ใบอื่นเราก็ต้องจัดการนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ต้องจัดการเอาออกนะครับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อนะครับ ติดได้ง่ายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตู้เกิดได้ก็จะดีเยี่ยมนะครับ ถ้าเกิดเรามีตู้เกิดก็คือเวลาที่มันจะเกิดมันไปเกิดอีกตู้หนึ่งนะครับ นี่ก็กำลังเจาะนะครับผม ก็กำลังเจาะนะครับ ออกมา นี่ก็กำลังเจาะนะครับ เนี่ยออกดีกันทุกฟองครับ ถ้าเกิดมีเชื้อ นี่ก็กำลังเจาะนะครับนี่ครับ นี่ก็ เริ่มกระเทาะแล้วนะครับเริ่มร้าวแล้วนะครับเริ่มร้าวแล้ว อ๋อได้ลูกเจี๊ยบเยอะเลยรุ่นคราวนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับเนี่ยนี่ อันตรายมากนะครับอย่างเงี้ยโอกาสที่ไข่มันจะ แต่ถ้าเกิดมันคนละรุ่นนะครับถ้าเกิดคนละรุ่นเนี่ยเสียหายแน่ๆครับอย่างเงี้ยนะครับผมต้องระมัดระวังให้ดี นะครับเนี่ยมันก็เจาะ มันก็รอกันอยู่เนี่ยจะออกมากันอยู่เต็มเลย นะครับ พวกนี้ก็ เริ่มนะครับก็เริ่มละพวกนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็นอีกคนละวัน นี่ อันนี้วันที่17นะครับ นี่ก็ไข่นกยุงนะครับไข่นกยุงอินเดีย นะครับ โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับก็จะมีสาระดีๆแล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆ เกี่ยวกับการ ใช้ตู้ฟักไข่หรือเทคนิคการฟักไข่ มีให้ได้เรียนรู้ศึกษากันนะครับผม ตู้ชุดนี้นะครับตู้ชุด นี่ครับตู้ชุดระบบใหม่เนี่ยก็คือไม่ต้องกลับไข่นี่นะครับผมอันนี้คือ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับดูนะครับเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรเลยเหมือนกับถังเปล่าๆถังโล้นๆเลยไม่มีเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่คือเป็นเทคนิคใหม่ระบบใหม่นะครับของต้นกล้าฟาร์ม ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับทั้งไลน์และเบอร์โทรครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ